ภายในกระบวนพระเครื่องทั้งหมดแล้วเนี่ยนะครับ พระกริ่งจัดได้ว่าเป็นพระที่มีขบวนการในการสร้าง ที่ยากกว่าพระอย่างอื่นทั้งหมด เพราะว่าต้องเทเทียนปั้นหุ่นเป็นรูปหล่อ หล่อเสร็จมายังไม่จบนะครับ มีการเจาะก้นแล้วก็ฝังกริ่งอุดก้น บางครั้งก็จะอุดด้วยทองคำบ้างเงินบ้าง ผมบรรยายมาขนาดนี้ นี่ยังไม่นับว่า รุ่นนี้จะเป็นพระกริ่งรุ่นสุดท้ายของหลวงพ่อพุธอีกนะ แถมเนื้อที่สร้างก็ยังสร้างเป็นเนื้อนวะโลหะ ท่านผู้ฟังอาจจะงงนะครับว่าเอ๊ะเนื้อนวะมันดีกว่าเนื้อทองคำกับเนื้อเงินตรงไหน ก็ต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า กระบวนการเครื่องรางของขลังแล้วเนี่ย ที่ขลังกว่าทุกเนื้อก็ต้องเป็นเนื้อนวะ ไม่ได้นับว่า ราคาแพงที่สุดนะครับ เพราะว่าถ้านับราคาแพงที่สุดยังไงยังไงทองคำก็จะต้องเป็นเนื้อที่มีราคาสูงที่สุดอยู่ดี สำหรับพระรุ่นนี้เป็นรุ่นที่หลวงพ่อพุธท่านได้สร้างทิ้งทวนก่อนที่จะละสังขารไม่นานนะครับ คือสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า แล้วหลวงพ่อก็ได้ละสังขารในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เรียกได้ว่าอีกสามปีเท่านั้นเอง และที่สำคัญคือท่านประกาศว่ารุ่นนี้ท่านจะสร้างเป็นรุ่นสุดท้าย โดยท่านได้ตั้งชื่อว่า ชื่อรุ่นขุมทรัพย์นะครับ เรียกได้ว่าแม่ชื่อรุ่นโคตรเป็นมงคลเลย ผมได้ยินนี่รีบเช่ามาเลย จากรูปเนี่ยจะเป็นหลวงพ่อพุธกำลังเททองหล่อ โดยพระที่สร้างเนี่ยจะมีทั้งพระยอดธงแล้วก็พระกริ่ง โดยในโบรชัวร์ก็ได้ย้ำว่าเป็นเนื้อนวะผสมทองคำแท้ ได้เทชนวนมวลสารกันอยู่ที่อุโบสถวัดป่าสาละวัน จังหวัดนครราชสีมา ในวันพุธที่ ยี่สิบสี่ มกราคม ปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ ผมก็ขอโชว์พระยอดธงก่อนกันละกัน สังเกตว่าเนื้อเนี่ย มีเหมือนกับจะเป็นสองเนื้อเลยนะ ด้วยประวัติที่ผมยังได้มาค่อนข้างน้อย ถ้าดูอย่างเงี้ยก็จะเห็นว่าเอ๊ะน่าจะสองเนื้ออยู่นะ อาจจะเป็นเนื้อทองเหลืองแล้วก็อีกเนื้อก็จะเป็นเนื้อนวะ แต่บางทีก็ไม่แน่ เพราะว่าถ้าหล่อกันเองเนี่ย มันเอาแน่ไม่ได้ว่าเนื้อนวะองค์ไหนเนี่ยจะดำองค์ไหนจะเหลืองหรือว่าองค์ไหนจะแดง ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งสององค์อาจจะเป็นเนื้อนวะทั้งคู่ก็ได้นะครับ พระยอดธงก็คือพระที่มีการ ตัดก้านให้เหลือก้านทิ้งไว้ เอาไปเสียบใส่ยอดของธง อาจจะเป็นธงชัยเฉลิมพลของในหลวงหรือว่าอาจจะเป็นธงประจำกองทัพต่างๆ หรือว่าหน่วยต่างๆ ผมบอกไว้ก่อนนะทหารเขาจะมีธงประจำหน่วยนะท่านผู้ฟัง เคยเรียนรอดอเนี่ยผมก็จะมีธงประจำหน่วยเหมือนกัน ธงนี้ห้ามหาย ครูฝึกจะคอยแกล้งว่า เอ้ย เฝ้ายามกันภาษาอะไร ถ้าธงหายนี่รับประกันว่าได้ตื่นกันทั้งกองร้อยละครับ ผ่านพระยอดธงมาคราวนี้ก็เป็นไฮไลท์ล่ะ จะเป็นพระกริ่ง องค์นี้ผมปิดมาที่ราคา แปดร้อย บาทนะครับ จัดว่าเป็นเนื้อนวะที่ราคาถูกมากนะ เพราะว่าว่ากันตรงๆเนื้อนวะเนี่ยราคาน่าจะขึ้นหลักพันเป็นอย่างน้อยอะนะ จะขยายให้ดูก็ดูดีเลยนะครับ สันฐานจะเป็นนวะที่จะออกสีเหลืองเยอะนิดนึง ด้านหลัง ตรงฐานเนี่ยนะครับก็จะเห็นเลยว่าเป็นเจาะก้นแล้วก็อุดด้วยแผ่นเงิน เขียนชื่อของท่านเป็นตำแหน่ง พระราชสังวรญาณ วงเล็บว่าพุทธนะครับหล่อได้สวยทีเดียว ผิวนี่ยังจะเป็นคราบเขาเรียกว่าเป็นคราบของผิวไฟที่อยู่ในเบ้าเลยครับ ไม่ต้องตะไบแต่งมากคือสามารถที่จะหล่อออกมาได้สมบูรณ์แบบ ได้มาทั้งกล่องแบบนี้เลยครับ ก็จะเขียนกันชัดเจนว่าอธิษฐานจิตเททองเป็นรุ่นสุดท้ายนะครับ ชื่อรุ่นขุมทรัพย์ ส่วนด้านล่างเนี่ยแผ่นเงินก็จะต่อโค้ดเป็นหกสองหกขยายให้ดูนิดนึงนะครับ คราวนี้ก็มาชมสัดส่วนถือว่า มีขนาดใหญ่นะท่านผู้ฟังขนาดสี่เซนติเมตรเนี่ยถือว่าไม่เล็กเลยทีเดียว ถ้าจะขึ้นคอเอามาใส่กรอบหรือว่าเลื่อมพลาสติกขึ้นมาเนี่ยรับรองว่าองค์เขื่อนเต็มคอเลยทีเดียว บรรจุอยู่ในกล่องนะครับ แล้วก็จะมีเขาเรียกว่ากล่องกระดาษใส่กล่องพลาสติกอีกทีนึงด้านหน้าก็จะใส่เลขรหัสเป็นหกสองหกลำดับที่ แหม่นี่ถ้าได้เป็นหกหกหกแล้วก็สวยเลยครับท่านผู้ฟัง หรือไม่ก็เก้าเก้าเก้าแต่ไม่เป็นไรขอให้ได้เป็นพระหลวงพ่อพุธผมก็ดีใจแล้วล่ะครับ เอาไว้เป็นเกร็ดความรู้ในการเช่าหาพระของท่านนะครับผมก็ได้พระกริ่งมาละที่เหลือก็พระยอดธงรู้สึกว่าพระยอดธงราคาไม่แพงเลยนะสององค์ที่ท่านเห็นนี่ก็ปิดกันมาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองแต่ผมเข้าใจว่าอาจจะหลุดราคา ส่วนพระกิ่งที่เช่ามาแปดร้อยบาทส่วนตัวก็ถือว่าไม่แพงนะ เรียกง่ายๆว่าฐานะทางการเงินพร้อมก็สามารถเก็บได้เรื่อยๆแล้วครับจะเป็นห้าองค์สิบองค์ ขอให้พระออกมาให้เช่าเถอะเพราะที่ผ่านมาพระกริ่งหลวงพ่อพุธถือว่าหายากนะเท่าที่ผมเห็นนี่จะเป็นเหรียญนั่งพานหรือว่าเหรียญอย่างอื่นซะเป็นส่วนมาก วันนี้ก็ขอกราบลาทุกท่านไปก่อนยังไงถ้าเห็นผ่านตาก็เก็บไว้นะครับรับรองว่าดีแน่วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ